Maybe you should take it slow.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่อง Teetee Channel นะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมกะทิถึงมานี่ วันนี้เรามีแผนแกล้งที คือวันนี้คือทุกคนจำได้ใช่ไหม ว่า อันนี้ได้ยินเปล่าไม่รู้อ่ะพูดอย่างนี้แหละ วันนี้ทุกคนก็คงได้รู้แล้วแหละว่าทีได้แกล้งไว้ใน Minecraft นะ แล้วเราจะมาเอาคืนดี เราจะดูว่าทีจะหัวร้อนไหมแต่แผนแกล้งนี่ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยได้คิดหรอกเดี๋ยวเรามาหาของไว้วางไว้บนหัวทีก่อนเลยทุกคนอาจจะยังไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร มันคือแผนอะไร ทุกคนก็ยังไม่รู้หรอก เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเอาของวางไว้บนหัว มันเป็นการแกล้งอันหนึ่งที่เราเคยไปแกล้งศิลาและศิลาก็มี reaction แบบฮาๆก็คือแกล้งกลับ <laughs> ไม่หรอกแกนะไม่เอานะอย่างนี้เดี๋ยวคงต้องหาของเอาเป็นอะไรดีเนาะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวสักหน่อย ก็ไม่ได้เตรียมของมาเอาอะไรดีเนาะเป็นตุ๊กตาดีกว่า ตัวอ้วนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแกล้งนี่ที่น่าจะเห็นแล้วแหละนะถ้างั้นไปเราออกไปแกล้งกันเถอะไปก่อน ที่อาจจะแผนทำที่อาจจะรู้แผนก็แต่เดี๋ยวเรามาทำแผนก่อน ที ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ฮะ
ถ่ายคลิปเหรอ
อะไร
ถ่ายคลิปแล้วเหรอ
ถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายคลิปว่าอะไร ดู YouTube อยู่ว่า
เราจะมาทำการติ๊งต้อง <laughs> เราจะมาเป็นเด็กติ๊งต้องหนึ่งวันเอาไหมเอาไหมเอาไหมเนี่ยทำในคลิปเนี้ย
อันนี้คลิปนี้เหรอ
เอาไหมเรามาทำการเป็นเด็กติ๊งต้องหนึ่งวันนะ
ติ๊งต้องหนึ่งวัน
หนึ่งวัน เอ๊ะไม่สิแค่ในคลิปนี้เฉยๆหรือจะเอา challenge อื่นเอาไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ
เล่นอื่นเอา challenge อะไรเหรอ
หรือว่าจะรีวิวของเล่นศิลาดีเอาไหมโอเคแป๊บนึงนะทำไมมันมืดๆโอเคแป๊บนึงนะไปบอกกับท่านผู้ชม โอ้ทุกคน ทีรู้ว่าถ่ายคลิป เราต้องเอาทำไมเอาใหม่ ถอดรองเท้ากันดีกว่าอันนี้รองเท้าแมวเนี่ยรองเท้าแมวใส่แล้วอาจจะเสียงดัง อะไร ดู YouTube ไปเลยที ดู YouTube ไปแม่จริง เอาหน้าทุกคน เดี๋ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อีซีวีซีอาเซีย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  อาเจนี่ อาเซวอีชิตูยี อี
แพ้แพ้ ที่ถ่ายคลิปเป็นเด็กติ๊กต็อกหนึ่งวันเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกลับกล้องก่อนทุกคนแกล้งพี่สำเร็จแล้ว
ถ่ายคลิปแกล้ง
ผมเหรอ เนี่ย แค่นี้เอง
มันเป็นการถ่ายคลิปที่ไม่ได้ปัญญาอ่อน
โอ้ดูดิแกล้งทีไม่หนักเท่ากับตอนทีแกล้งนะแต่ทีก็แกล้งไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ถ้ากันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Teetee Channel
เราไปยืนแล้วบนโซฟาเดี๋ยวโซฟามันขาดหรอก
นี่ก็ดีดีวันนี้เอา ไม่เป็นไร และแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Teetee Channel ด้วยแล้วก็อย่าลืมกระที่ทีวันนี้นะแล้ววันนี้ก็บ๊ายบาย โอ๊ยเจ็บ ไปละบาย